ต่อไปเป็นคำถามสำคัญเลยนะคะคำถามที่ว่านักท่องเที่ยวสามารถฉีดได้จริงไหม เลือกชนิดวัคซีนได้หรือเปล่า ที่สำคัญฟรีไหมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะสำหรับวันนี้ค่ะมาริจะมารีวิวการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ที่นี้นะคะเขาก็จะมีการให้ไปฉีดวัคซีนได้ค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าตัวมารีเองมีอาการภูมิแพ้นะคะ แล้วก็พี่บีมีอาการ asthma นะคะ เราก็เลยรอดูก่อนค่ะว่าคนที่เขาไปฉีดมามีผลอะไรบ้างนะคะ สรุปแล้วนะคะ คนรอบข้างเราทุกคนที่ไปฉีดมาไม่มีผลอะไรเลย ไม่มีใครมีอาการข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะได้ฤกษ์นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็เลยไปฉีด คราวนี้มาริก็เลยจะมารีวิวนะคะว่าการฉีดฉีดยังไง แล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างหรือเปล่านะคะ ที่นี่นะคะจะมีวัคซีน สาม ชนิดให้เลือกนะคะ หนึ่งก็คือไฟเซอร์ค่ะ ซึ่งไฟเซอร์นะคะจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวที่สองก็คือ Moderna นะคะ ตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพในการป้องกัน เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตัวที่สามค่ะเป็น Johnson and Johnson นะคะ ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อต้านโรครุนแรงที่เกิดขึ้นในอเมริกานะคะ ตัวที่มารีกับพี่บีเลือกก็คือเป็น Johnson and Johnson นะคะ เหตุผลที่เลือกตัวนี้ทั้งๆที่ประสิทธิภาพน้อยกว่าตัวอื่นๆ ใช่ไหมคะที่มารีเล่ามา เหตุผลที่เลือกเพราะว่าฉีดแค่เข็มเดียวค่ะ มารีค่อนข้างที่จะกลัวเข็มนะคะ ก็เลยไม่ต้องการที่จะฉีดซ้ำหลายรอบนะคะ ก็เลยขอเป็นรอบเดียวพอนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่บีทำงานที่ Johnson and Johnson ด้วยนะคะ เราก็เลยจะค่อนข้าง brand loyalty สักนิดนึงเลยนะคะ การปฏิบัติตัวก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็หลังฉีดวัคซีนทำอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวมาริเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ก็คือก่อนไปก็กินข้าวพักผ่อนนอนหลับปกติของเราอะนะคะ แล้วก็หลังฉีดเหมือนกันค่ะ มาริไม่ได้ทำอะไรเช่นกันนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันปกติของเราเลยนะคะ แล้วก็การฉีดวัคซีนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะหลังฉีดเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ให้รอประมาณ สิบห้า นาที เพื่อดูผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีอะไรก็สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะเรามาเล่าถึงอาการหลังฉีดกันเลยนะคะว่าหลังจากที่มาริฉีดแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็มีอาการแบบไหนนะคะ การฉีดค่ะ หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ ห้า นาทีทั้งพี่บีกับมาริเองเลยนะคะ เหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือตรงบริเวณที่เราฉีดนะคะ จะมีอาการปวดเหมือนมีอะไรบวมๆอยู่ในนั้นสักนิดนึงนะคะ แต่หลังจากนั้นประมาณ ห้า นาทีทุกอย่างหายเลยค่ะ หายเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ถ้าเราไปกดตรงช่วงที่เราฉีดก็จะมีอาการ เจ็บนิดๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นการเจ็บปวดทรมานอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็จะอาการธรรมดาเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มาริฉีดเมื่อวานใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะ อาการปกตินะคะ ไม่เมื่อยล้า ไม่ปวดแขน ไม่มีไข้ ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็กินข้าวก็กินข้าวปกติเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรดูแลเป็นพิเศษอะไรทั้งสิ้นนะคะ สำหรับสถานที่ในการฉีดวัคซีนนะคะว่าสามารถฉีดตรงไหนได้บ้าง อันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยการสามารถไปฉีดที่ไหนก็ได้ใกล้บ้านเรานะคะ โดยการฉีดที่ Department Store Supermarket หรือว่าร้านค้าต่างๆนะคะ หรือไม่ก็สถานพยาบาลคลินิกต่างๆ ใกล้บ้านเราได้เลยนะคะ บางที่สามารถ drive thru ขับรถเข้าไปฉีดได้เลยเช่นกันนะคะ ค่ะจำเป็นจะต้องทำการนัดล่วงหน้าก่อนที่จะไปฉีดไหมนะคะ หรือว่าลงทะเบียนอะไรต่างๆก่อนหรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่จำเป็นค่ะ สามารถ walk in เข้าไปแล้วก็ฉีดได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับเอกสารที่ใช้นะคะก็จะมี ไอ ดี หรือว่า driving license นะคะ แล้วก็ประกันชีวิตนะคะ insurance ที่เราใช้อยู่นะคะ แล้วก็ social security นะคะ ใช้แค่ สี่ ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะคำตอบคือฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ คำถามต่อไปเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถฉีดได้ไหม แล้วก็เลือกชนิดวัคซีนได้หรือเปล่า ที่สำคัญมีค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคะคำตอบค่ะ ฉีดได้เลือกชนิดของวัคซีนได้ ที่สำคัญฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเพื่อนๆคะ ในกรณีที่ใครตั้งใจที่จะบินมาเพื่อทำการฉีดวัคซีนและก็ท่องเที่ยวนะคะ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละรัฐนะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกัน บางรัฐก็จะไม่มีการฉีดให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บางรัฐก็ต้องทำการนัดล่วงหน้าก่อน ไม่สามารถ walk in ได้นะคะ ก็เลยจะต้องทำการเผื่อเวลาแล้วก็ manage เวลาดีๆนะคะจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับโรงแรมนะคะ จะได้ manage เวลาถูกนะคะ อย่างเช่นรัฐที่มาริมาริอยู่ก็คือก็คือรัฐอินเดียนานะคะ รัฐนี้จะต้องทำการนัดล่วงหน้าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่เพื่อนๆคะ ในเรื่องของการนัดล่วงหน้าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรือว่ายุ่งยากอะไรเลยนะคะ ก็แค่จะต้องศึกษาข้อมูลว่าเอ๊ะโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยมีสถานที่ที่เราต้องการไปฉีดใกล้ๆเนี่ยที่ไหน แล้วก็ทำการนัดที่นั่นเลยนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนกับทางเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็เข้าไปตามนัดได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีญาติหรือว่ามีเพื่อนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็สบายเลยนะคะ จะฉีดตอนไหนก็ได้เลยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าในเรื่องถ้าเกิดว่าใครมีงานทำที่ไทยเนาะลางานมาก็ต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ ถ้าคุณฉีดไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาเข็มที่หนึ่งนะคะ ต้องใช้เวลาอีก ยี่สิบเอ็ด วันในการรับเข็มที่สองนะคะ ต้องวางแผนให้ดีก่อนเดินทางนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียเงินมากนะคะ ในการเดินทางแล้วก็เรื่องที่พักนะคะ ค่ะข้อแนะนำสำหรับการเลือกฉีดวัคซีนนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการฉีดวัคซีนอยากให้เพื่อนๆนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะว่าเราจะฉีดตัวไหนเข้าไปในร่างกายของเราอะนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปแล้ว แล้วก็มีผลอะไรกับร่างกายของเรา เราไม่สามารถฟ้องร้องหรือว่าเรียกร้องกับหน่วยงานไหนๆได้เลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่า ก่อนที่เราจะทำการฉีดวัคซีนนะคะ เราจะต้องมีการทรายแล้วก็เซ็นเรามีการทรายเอกสารต่างๆนะคะ ว่าเรายินยอมที่จะรับวัคซีนตัวนี้เข้าไปในร่างกายของเรานะคะ อันนี้มารีพูดถึงเฉพาะในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวที่มารีเลือก Janssen หรือว่า Johnson and Johnson นะคะ เขาก็จะมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการวิจัยเหมือนกันนะคะ เรียกว่าอาการลิ่มเลือดอุดตันนะคะ อันนี้จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปีนะคะสำหรับอาการก็จะเป็นลักษณะว่าปวดหัวอย่างรุนแรงนะคะ มีอาการตาพร่ามัว แล้วก็ หายใจถี่นะคะ เจ็บหน้าอกนะคะ แล้วก็ปวดท้องน้อยนะคะ ช้ำตามผิวหนังค่อนข้างง่ายนะคะ แต่จากผลการวิจัยนะคะสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แทบจะไม่มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเลยนะคะ หลังจากที่มารีได้ศึกษาข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ มารีก็ยังตัดสินใจเลือกทั้งๆที่ประสิทธิภาพในการปกป้องก็ค่อนข้างจะต่ำกว่านะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทุกเคสนะคะ อาการเกิดขึ้นนี้น้อยมาก นี่เป็นนี่เป็นการวิจัยที่เขาเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ วัคซีนทุกชนิดนะคะที่มารีพูดถึงมานะคะ ก็จะมีผลข้างเคียงแตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อนๆศึกษาข้อมูลก่อนที่จะรับอะไรเข้ามาในร่างกายของตัวเราเองนะคะ มารีเองอยากให้คนไทยทุกคนนะคะ มีสิทธิ์เลือกวัคซีนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนนะคะควรมีสิทธิ์บนพื้นฐานในร่างกายของตัวเองนะคะ ว่าจะรับหรือไม่รับวัคซีนชนิดใดเข้าไปในร่างกายนะคะ เพราะอย่างน้อยๆ ตัวนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เราเลยนะคะ สิทธิขั้นพื้นฐานในการที่มีสิทธิ์ปกป้องตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกหลังจากที่เราฉีดไปแล้วมีผลอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเราตรงนี้ไม่สามารถที่จะเรียกร้องหรือฟ้องร้องจากหน่วยงานไหนๆได้นะคะ เพราะว่าเราเซ็นที่จะรับเข้ามาเองนะคะ แต่ว่าพอได้ยินข่าวจากเมืองไทยมาริก็ค่อนข้างที่จะเศร้าใจนะคะว่าไม่มีวัคซีนให้เลือกเลย แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรทั้งสิ้นนะคะ โดยเฉพาะคนจนนะคะ คนมีตังยังพอมีโอกาสที่ได้ฉีดกับตัวอื่นกับทางโรงพยาบาลเอกชนบ้างนะคะ แต่ว่าคนจนนี่คือหมดสิทธิ์เลือกเลย ที่สำคัญนะคะ นอกจากไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว ยังไม่มีแม้กระทั่งวัคซีนเพียงพอสำหรับคนไทยนี้ก็ค่อนข้างที่จะเศร้าเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ วัคซีนที่ไทยมีตอนนี้นะคะ ที่ไทยใช้ตอนนี้นะคะ ราคาค่อนข้างจะสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะคะ ส่วนประสิทธิภาพต่ำนะคะ โดยการค่อนข้างที่จะสวนทางกันมากๆนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเศร้าใจมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้มารีขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ ขอให้เศรษฐกิจกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาริได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ Thank you for watching my video. Please click like, share, subscribe, and press the bell to support me. Also, so you won't miss my new video. Bye for today. Bye bye. ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย ย